การมีทรัพย์มากนั้นก็เป็นทุกข์ มีน้อยก็เป็นทุกข์ ไม่มีทรัพย์เลยก็เป็นทุกข์มากๆ คนที่มีทรัพย์มากที่เขาเป็นทุกข์ เพราะว่าเขากลัวถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์สินและร่างกายของเขา คนมีน้อยก็เป็นทุกข์ เพราะทรัพย์ไม่พอประทังชีวิต สมัยนี้หลายคนที่ไม่ค่อยจะมีทรัพย์ ก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทรัพย์นั้นมา เช่น ไปกู้เขามาบ้าง ไปหยิบยืมมาบ้าง แล้วก็ใช้ทรัพย์นั้นอวดอ้างความเป็นอยู่ที่ดีของตน อยู่ดีกินดีกว่าเจ้าหนี้เสียอีก แต่ก็มีอีกหลายคนที่เขามั่งมี แต่กลับทำตัวยากจน ใช้ชีวิตสมถะ เพราะกลัวว่าจะเกิดโทษแก่ตน อย่างเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีอหิวาตกโรคเกิดขึ้น ในราชคหเศรษฐี ในนครราชคฤห์ ทำให้สัตว์เดรัจฉานต่างๆได้แก่ แมลงวันและโคเป็นต้น ตายไปจำนวนมาก เพราะแมลงวันเป็นพาหะของโรคจึงถูกกำจัด จากนั้น ทาสและกรรมกรก็ทยอยกันตาย ต่อมาราชคหเศรษฐีและภรรยาก็ป่วย สองสามีภรรยานั้นพูดกับบุตรคือกุมภโคศกด้วยน้ำตาที่นองหน้าว่า เจ้าจงหนีไปเสียโดยด่วน หากรอดตายแล้วจงกลับมา จงขุดเอาทรัพย์40 โกฏที่พ่อแม่ฝังไว้ที่โน่นเถิด กุมภโคศกเสียใจร้องไห้ไหว้มารดาบิดา แล้วหนีไปอยู่ในป่าเป็นเวลานานถึง12 ปี เมื่อสถานการณ์โลกในเมืองสงบลงแล้วจึงกลับมาที่บ้าน ซึ่งบิดามารดาของเขาก็ได้ตายไปนานแล้ว ทีนี้เนื่องจากเขาจากบ้านไปนาน คนในเมืองก็จำเขาไม่ได้ เขาคิดว่าถ้าขุดทรัพย์ขึ้นมาเลี้ยงชีพ ผู้คนอาจจะเข้าใจผิดว่า เขาได้ทรัพย์นั้นมาโดยไม่ชอบ เช่น ไปปล้นหรือไปขโมยทรัพย์นั้นมา จึงใช้ชีวิตด้วยการรับจ้างทำงานไปก่อน วันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงสดับฟังเสียงของเขา ขณะที่เขากำลังทำงานรับจ้างอยู่ เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารมีความสามารถพิเศษคือ ทรงทราบเสียงร้องของสัตว์ทั้งปวงว่า เสียงนั้นๆหมายถึงอะไร เมื่อพระองค์ได้ยินเสียงของกุมภโคศกแล้ว จึงตรัสว่า นั่นเป็นเสียงของผู้มีทรัพย์มาก ทีนี้นางสนมคนหนึ่งได้ยินพระราชาตรัสแล้วก็คิดว่า ในหลวงคงไม่ตรัสเรื่องเหลวไหล จึงส่งคนให้ไปสืบดูแล้วมารายงานว่า ชายคนนั้นเป็นเพียงคนกำพร้าคนหนึ่ง ซึ่งรับจ้างทำงานเท่านั้น พระเจ้าพิมพิสารทรงรับฟังรายงานนั้นแล้วก็ทรงแสดงอาการยอมรับ แต่ในวันที่สองก็ดีในวันที่สามก็ดี เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ฟังเสียงของกุมภโคศกนั้นแล้วก็ทรงตรัสเหมือนเดิมว่า นั่นเป็นเสียงของผู้มีทรัพย์มาก นางสนมท่านนั้นจึงเสนอต่อพระเจ้าพิมพิสารว่า เธอและธิดาจะไปสืบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง จึงปลอมพระองค์นุ่งผ้าเก่า แล้วไปขอพักในละแวกซึ่งเป็นที่อยู่ของคนรับจ้างทำงาน ชาวบ้านแถบนั้นก็แนะนำว่า เรือนของนายกุมภโคศกนั้นว่างเชิญไปขอพักในเรือนนั้นเถิด นางจึงไปที่เรือนของกุมภโคศกแล้วกล่าวว่า ฉันทั้งสองเป็นคนเดินทางจะขอพักอยู่ในเรือนนี้สักวันสองวัน แม้ถูกเขาห้ามตั้งหลายครั้ง นางก็พูดอ้อนวอนว่า งั้นขอฉันทั้งสองขอพักอยู่แค่วันเดียวพอเช้าตรู่ก็จะไป วันรุ่งขึ้นทั้งสองแม่ลูกช่วยกันทำกับข้าว โดยปรุงให้อร่อยแบบชาววัง ทำให้กุมภโคศกชอบใจ แล้วขอพักต่อที่เรือนนั้นไปเรื่อยๆ ต่อมานางสนมนั้นก็ส่งสารไปถึงพระเจ้าพิมพิสารว่า ขอให้พระองค์ประกาศให้ชาวบ้านช่วยกันบริจาคทรัพย์เพื่อจัดงานมหรสพ ใครไม่มีส่วนร่วมจะมีโทษ ด้านกุมภโคศกเมื่อทราบข่าวจึงจำเป็นต้องไปขุดเอาทรัพย์ที่บิดามารดาฝังไว้มาเป็นค่าจัดงาน นางสนมนั้นรับอาสานำทรัพย์ไปดำเนินการให้ แต่ว่านางส่งทรัพย์นั้นไปให้พระเจ้าพิมพิสาร วันต่อมานางสนมก็ส่งสารไปอีกว่า ขอให้พระเจ้าพิมพิสารส่งคนมาจับตัวกุมภโคศกไปสอบสวนที่พระราชวัง ส่วนนางและธิดาเดินทางล่วงหน้าไปก่อน และเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชาววังตามปกติ ในเวลาสอบสวน พระเจ้าพิมพิสารนำทรัพย์นั้นมาแสดงให้เขาดูและถามว่า ทรัพย์นี้เจ้าได้มาจากไหน กุมภโคศกเขาก็พยายามบ่ายเบี่ยง แต่เมื่อสายตาเขามองไปเห็นนางสนมและธิดาแต่งตัวแบบชาววังก็จำได้ จึงรู้ตัวว่าตนเองถูกหลอกเสียแล้ว จึงจำเป็นต้องบอกความจริงทั้งหมด จริงๆแล้วพระเจ้าพิมพิสารไม่ต้องการจะลงโทษ เพียงแต่จะพิสูจน์ความจริงเท่านั้น แล้วพระองค์ก็ทรงแต่งตั้งกุมภโคศกเป็นเศรษฐีประจำเมือง และยกพระราชธิดาที่ปลอมพระองค์ไปสืบเรื่องนี้ให้แต่งงานกับเขา จากนั้นก็พากุมภโคศกไปวัดเวฬุวัน ทรงกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ขอพระองค์จงทอดพระเนตรบุรุษนี้เป็นผู้มีปัญญา แม้มีทรัพย์สมบัติถึง40 โกฏ ก็ไม่เย่อหยิ่งไม่ทะนงตัว นุ่งผ้าเก่าๆ ทำงานรับจ้างเลี้ยงชีพอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อุฏฐานวโต สตีมโต สุจิกัมมัสสะ นิสัมมกาลิโน สัญญตัสสะ จะธัมมะชีวิโน อัปปมัตตัสสะ ยโสภิวัตติ แปลว่า ยศย่อมเจริญโดยยิ่งแก่ผู้ที่มีความขยัน มีสติ มีการงานสะอาด มีปกติใคร่ครวญแล้วจึงทำ ข้อคิดจากเรื่องนี้ 1. จากเรื่องนี้จะเห็นว่า นายกุมภโคศกนั้น ไม่อาจจะประกาศตนว่ามีทรัพย์40 โกฏได้ ต้องแสร้งเป็นคนจน แต่ในที่สุด พระราชานางสนม และพระราชธิดาได้จัดการเรื่องนี้ให้ทั้งหมด จนกุมภโคศกได้ตำแหน่งเศรษฐี และเป็นที่รู้จักของคนทั้งเมือง โดยที่เจ้าตัวไม่ได้ทำอะไรเลย 2. การที่บุคคลธรรมดาจะได้แต่งงานกับพระราชธิดาของกษัตริย์นั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีบุญที่ได้ทำร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ รวมทั้งการที่กุมภโคศกได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐี และได้รับมรดก40 โกฏ ก็เป็นบุญที่ตนเองได้ทำไว้ในอดีตชาติตามมาส่งผลนั่นเอง